ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โอ้วันนี้ก็ มาเปลี่ยนใบผานขุดหัวมันนะครับ หรือเขาเรียกว่าใบคัดไทยนะครับเอามาใส่เป็นผานขุดหัวมัน ก็จะมาพูดถึงเรื่องใบผานด้วยครับว่ามันมีนะครับมีเรื่องคุณภาพของใบผานครับ นี่ผมใช้ไปประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกรดโบรอนครับเกรดโบรอนคือเกรดเนื้อเกรดดีที่สุดนะครับสำหรับผาน อ่าตัวนี้เป็นใบยี่สิบสองนะครับ ใบยี่สิบสองของยี่ห้อ แมมโม่ครับ เป็นมันจะเป็นรูปรูปช้างนะครับรูปช้าง แมมโม่ครับ ตัวนี้ บอกเลยครับว่า ใช่คุ้มจริงๆครับดูดูเดี๋ยวดูอ่ะ ก่อนจะไปดูของใหม่ อ่ะดูครับนี่ผมกลับสี่มุมนะครับนี่บางดูดูมีดครับบางกว่ามีดนะครับอ่ะ เรือบางกว่ามีดนะครับมีดน้อยเนี่ยครับ โคตรคุ้มนะครับ เลี้ยวไม่มีแตกนะครับ ชนต่อไม่แตกครับงอครับขนาดบางขนาดนี้ ดัดขึ้นมาใช้คืนครับ อันนี้ด้านนี้รอย ขาดไปแล้วนะครับดูว่านี่ บางจนบางพอปันเอาไปทำมีทำจอบนี่ ทำจอบถากยาคือจี ดีนะครับมันบางอยู่ครับนี่ บางกว่ามีดนะมีดหน่อยเนี่ย แล้วก็ความแข็งนี่คือแข็งครับเกรดนี่ แทกคมตลอดครับ ยิ่งแทกยิ่งดีครับนี่อันนี้ก็ ผมวนมาสี่รอบนะครับนี่แต่นี่มันบางมากแล้วก็เลยจะเปลี่ยนแล้วครับ โดยที่จะใส่ ของอันนี้เป็นของแมมโม่ต่อไปผมสั่งของ ม้าบินเพกาซัสครับ สั่งใบยี่สิบสี่นิ้วมา อ่าขอโทษนะครับเสียงดังหน่อย สั่งใบยี่สิบสี่นิ้วมาของม้าบินครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบสี่นิ้วส่งเก็บเงินปลายทางครับ บริษัท มาจากบริษัทน่าจะบริษัทโดยตรงเลยครับผมสั่งมาจาก เพจม้าบินเพกาซัสเลยครับ ยี่สิบสี่นิ้วอันนี้ก็เป็นเกรด เกรดโบรอนนะครับ ที่ว่าเหนียวแข็งสุดทนหิน มาแกะดูกันเลยครับ พุ่มกับเพิ่งเปิดนี่นะ เตรียมครับผมจะเตรียมไว้โรงงานแล้ว บอกว่า นี่ เอา รอยไถเงินล้านเนี่ยมันเพจของไอ้ อะไรนะ เพจของอะไรวะไอ้โก อีกคนหนึ่งอ่ะคู่กันกับ รถไถสายใต้น่ะ ชื่ออะไรเนาะผมจำไม่ได้หรอก YouTube เขาน่ะไอ้รอยไถเงินล้านเนี่ย เคยดู YouTube เขาอยู่ นี่รอยไถเงินล้าน เดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้อยู่ครับ นี่ครับ โอ้ สวยเลย โลโก้ของแท้ของเขา โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเทิมครับยี่สิบสี่นิ้วนี่ เอาเต็มรถไถเต็มรถไถหน่อยผมเลยอ่ะ เนี่ยตามมาใส่เลย รถขุดผมนี่ขุดทางไหนก็ได้ได้หมดครับ ตั้งผานง่ายครับใบใหญ่ เดี๋ยวผมจะเทียบ เทียบกับใบเก่า เอา ดูครับใหญ่เกินกันหลายไหม เห็นไหมนี่ เอาเกินกันประมาณสองนิ้ว ได้ขึ้นมาประมาณนิ้ว ประมาณนี้ครับ ไก่ปวดแล้วกล่องนี่ ทับ โอ้ประมาณสี่นิ้วแล้วนะครับนี่ เอามาทาบนี่สองนิ้วกว่าแล้วนี่ ใบยี่สิบสองกับใบยี่สิบสี่เนาะ โอ้สวยนะครับผานนี่ ก็ไปลองใช้ดูนะครับอันนี้เพราะว่า จริงๆแล้วผมอะใช้มา เป็นใบที่สามนะครับที่ว่าสังเกตการใช้ใช้แล้วก็ทดลองมาเป็นใบเกรดธรรมดาครับ เกรดธรรมดาคือ แทกดินดินแข็งไม่เข้านะครับบอกเลยครับ ต่อให้ตั้งผานจิกกระช่างครับมันแป๊บเดียวมันหมดครับตรงกลับใบละแต่ถ้าเป็นของเกรดดีของเกรด เกรดโบรอนมันมีน่าจะมีเกรดคาร์บอนกับเกรดโบรอนครับ เกรดคาร์บอนก็ไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยแข็งเท่าตัวนี้นะครับอันนี้เกรดโบรอน แข็งแล้วก็ ยิงแทกยิงคมครับแล้วก็ซึกช้าครับ แต่ผมจะ เปลี่ยนเลยครับ ก็เดี๋ยวคลิปการใช้งานก็ไปรอ เวลามีงานครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับทำท่าดู น็อตตัวเดียวครับ ขาดน็อตอีกสามตัวครับ นี่ดูครับ ยี่สิบสี่นิ้วครับ บึกบักเลยครับ ขุดยังไงก็โดนหัวมันครับ ตั้งยังไงก็แทกได้โดนหัวมัน ดูครับ เต็มล้อครับ ทางนี้ก็เต็ม ทางนี้ก็เต็มครับ แทกไปไหนก็โดนครับ ยังไงก็ได้หมดครับหัวยาวๆก็ ขึ้นสบายๆครับ แต่ยี่สิบสี่นิ้วก็จะนักลดกว่ายี่สิบสองนิ้วครับ นี่ดูอันเก่า พอปัน พอปันไอ้พันขี่ซากแล้วครับพอถอดออก โอ้สวยเลยนะครับ นกหูไอ้ บักโกครับ น้องชายมัน ซ่อมรถอยู่ทางนู้น โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ